สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูการวางประกอบแผ่นพื้นสำเร็จรูปกันค่ะ หลังจากที่เราทำการตั้งเสาเทคานทำสเตย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ทำความสะอาดคานคอดินค่ะ ตัวคานคอดินของเรานะคะ ก็จะมีรูระบายน้ำด้วยค่ะ การยกแผ่นพื้นของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงค่ะ เราได้ว่าจ้างรถติดเครนนะคะ มาทำการยกแผ่นพื้นขึ้นประกอบค่ะ แผ่นพื้นของเรานะคะ ก็จะเป็นแผ่นความยาว 2.50 เมตรค่ะ ช่องรั้วทุกช่องนะคะ ก็จะใส่แผ่นพื้นช่องละ 3 แผ่นค่ะ ตัวคานคอดินด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นคานความสูงขนาด 30 เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราวางแผ่นพื้นจำนวน 3 แผ่นเสร็จแล้วนะคะ ตัวเสารั้วของเราก็จะไม่เต็มค่ะ เราจะเหลือช่องว่างไว้สำหรับติดตั้งระแนงในภายหลังนะคะ การยกแผ่นพื้นของเรานะคะ ก็จะมีอันตรายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของแผ่นพื้นแล้วก็ตัวเครนนะคะ ก็อาจจะไปเกาะเกี่ยวกับสายไฟที่อยู่ด้านหน้าบ้านได้นะคะ การทำงานทุกขั้นตอนนะคะ ต้องทำด้วยความระมัดระวังค่ะ ช่องรั้วของเรานะคะ การตั้งถ้าได้พอดีนะคะ เวลาวางแผ่นพื้นนะคะ แผ่นพื้นก็จะวางลงง่ายแบบนี้ค่ะ ค่อยๆไหลลงไหลลงแบบนี้นะคะ ในส่วนของค่าบริการรถยกแผ่นพื้นแบบนี้นะคะ เจ้าของรถนะคะ ก็คิดราคาย่อมเยาค่ะ คิดในราคา 2,000 บาทค่ะสำหรับการยกแผ่นพื้นสำเร็จรูปในครั้งนี้นะคะ ในส่วนของราคาค่าวัสดุในการทำรั้วในคลิปนี้นะคะ รั้วมีความยาวทั้งหมด 40 เมตรนะคะ ใช้แผ่นพื้นไปทั้งหมด 42 แผ่นค่ะ ราคาของแผ่นพื้นนะคะ ก็จะมีขนาด 2.50 เมตรนะคะ ราคาแผ่นละ 237 บาทค่ะ ความยาว 2 เมตรนะคะ ราคาแผ่นละ 189 บาทค่ะ แล้วก็มีความยาว 1.50 เมตรนะคะ ราคาแผ่นละ 142 บาทค่ะ รั้วเราก็มีขนาดหลายขนาดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเฉลี่ยให้ลงพอดีกับพื้นที่หน้างานนะคะ ราคาของเสา I15 นะคะ ความยาว 2.50 เมตรนะคะ ราคาต้นละ 350 บาทค่ะ เหล็กเส้นที่เรานำมาทำคานคอดินนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ใช้เหล็กเส้นกลมขนาด 3 หุนค่ะ จำนวน 32 เส้นนะคะ ราคาต่อเส้นนะคะที่แม่น้องซันสั่งมานะคะ ก็จะอยู่ที่เส้นละ 132 บาทค่ะ ส่วนปูนที่เราใช้สำหรับการเทลีนหรือเทรองก้นหลุมนะคะ เราใช้ปูนทั้งหมด 10 ถุงค่ะ แล้วก็จะมีปลอกคานนะคะสำหรับทำคานคอดิน ขนาด 10 คูณ 20 เซนติเมตรนะคะจำนวน 200 ปลอกค่ะ ก็จะมีทรายและหินอย่างละ 2 คิวนะคะ ส่วนปูนผสมเสร็จสำหรับเทคานนะคะ ก็ใช้ปูนผสมเสร็จสเต็ง240นะคะ ราคาสเต็งละ 2,090 บาทค่ะจำนวน 3 คิวนะคะ สรุปค่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำรั้วที่มีความยาว 40 เมตรนี้นะคะ ใช้งบไปทั้งหมด 32,000 บาทค่ะ ในส่วนของรั้วมุมเขตแดนด้านนี้นะคะความยาวของแผ่นพื้นนะคะ1เมตร50เซนติเมตรค่ะแล้วก็สั่ง แผ่นพื้นที่มีขนาดที่พอดีกับช่องรั้วมาค่ะถ้าเกิดช่องรั้วนะคะมีความยาว1เมตร80นะคะเราก็สามารถที่จะสั่งแผ่นขนาด2เมตรนะคะมาตัดแต่งแผ่นเพื่อที่จะเสียบแผ่นให้ลงพอดีกับช่องเสารั้วของเราได้ค่ะ หรือเราจะทำช่องเสารั้วขนาด1เมตร50เซนติเมตรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็อาจจะเปลืองเสาหน่อยนิดนึงค่ะ ตัวแผ่นรั้วนี้นะคะก็จะ ถ้าเกิดมันฟิตเกินไปนะคะ แผ่นก็จะลงยากแบบนี้ค่ะ วิธีแก้ปัญหานะคะ เราก็จะขึ้นไป กระทืบลงมาแบบนี้ค่ะ วิธีนี้นะคะก็ใช้ได้เฉพาะบางแผ่นค่ะ ถ้าเกิดแผ่นไหนนะคะ มีความยาวมากกว่าเสานะคะ เราก็จะต้องทำการตัดแต่งแผ่นนะคะ เพื่อที่จะทำการเสียบแผ่นรั้วให้ลงพอดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเห็นขั้นตอนการ ทำรั้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะขุดหลุมตั้งเสาเทคานนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนๆในช่องของแม่น้องซันได้ค่ะ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะคะ บอกรายละเอียดไว้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ อยากจะสอบถามก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0954681044 ค่ะ สำหรับรั้วที่เห็นในคลิปนี้นะคะ ขั้นตอนการวางแผ่นพื้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะสำหรับ ใครที่ต้องการที่จะฉาบด้านในของแผ่นพื้นนะคะ หรือเททับหลังก็สามารถทำต่อได้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ